เออเขาบอกว่า ดูได้แต่ว่าห้ามกินนะเข้าใจไหมเราลองให้เขาทำคอนเทนต์ challenge แบบทำกับข้าวไอ้ตรงนั้นบนอยู่อะ ที่เป็น ABC แล้วเราก็ เตรียมถ่ายรูปอยู่อะ อยากทำอาหารญี่ปุ่นไหม ช่วยเขาก็ได้นะ อันสุดท้ายอันนี้เป็นซีอะ ตอนนี้เขากำลังอบพิซซ่าอยู่อะ
อืม เดี๋ยวจะลองดูครับ
<laughs> ทำเอาอันแรกก่อนนะอันที่เป็น A อ่ะอันนี้ก่อนอ่ะคุณต้องศึกษาอันนี้ก่อน
ทำไมไม่ทำ world เป็น Japan อ่ะมันเป็น world อเมริกา ping ตั้ง200
อ่าใช่ฉันรู้ฉันเห็นแล้ว ไม่ทันละ
อ๋อทำไปเยอะแล้วเหรอ
ใช่ทำไปนั่นอ่ะเอาไปวางไว้แล้วนั่นน่ะ อยากกินนะ
งั้นเราจะอยู่ห่างๆกันอยู่มือเราลั่น
<laughs> ดูขนมปังไหมเป็นไง กินได้แค่สองชิ้น
อ๋อ เอ๊ะเขามีตัว player ด้วย อันนี้อ๋อดูค้างไว้อยู่เหรอ
อ่าใช่ใช่แต่ดู
เราอยากอัพ
เนี่ยเปิด
เราอยากอัพตัว player ของเรา ขึ้น map มากเลยเออมีข่าวดีเมื่อเช้าตอนตี 4อ่ะ world ผมเขาขึ้น public ให้แล้วนะ ไอ map ศาลาดูหนังอ่ะ
เออ ก็คือเราต้องเข้าอีกไหมอีกหมื่นกว่ารอบเนี่ยเราต้องเข้าอยู่ไหม
อ๋อไม่ต้องแล้วล่ะรู้สึกเขาเปลี่ยนกฎใหม่เขาแค่ไอดีเราเปลี่ยน no เป็น task แล้ว map ก็จะเป็น public เพราะว่าตอนตี 4เราเห็นชื่อเรามันเปลี่ยนเป็นสีม่วงเราก็เลยแบบอ๋อได้แล้วเหรอ เรายังมีเพื่อนทัสยังไม่ครบ 25คนเลยสงสัยเขาเปลี่ยนกฎใหม่
อ๋อ โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว คือผมต้องเอามาเรียงทำเป็นแบบอันนี้เหรอ ไม่ก็เรียงเป็นพิซซ่าแล้ว
เออ พอดีเราทำปกคลิป YouTube อยู่อ่ะพอมีโปรแกรมแนะนำไหม เมื่อกี้ทำใน Canva ตัวหนังสือไม่ได้
อ่า ผมใช้ IB Print แล้วก็ SP อ่ะ SP ใน SP ที่มันต้องเสียตังค์เป็นรายปีหรือรายเดือนนะครับ
อ๋อ
ส่วน IB Print ก็แอปในโทรศัพท์อะครับ
ครับ
แอปแบบวาดรูปอะแต่ว่าลองเอามาแต่งภาพก็ทำได้
อันนี้คือเราต้องช่วยหยิบใช่ไหม
ช่วยอันที่เป็นสีของเขาช่วยอันที่เป็นสีอะ
C คืออะไรวะ อ๋อ
กรรมการเดี๋ยวนี้ <laughs> กรรมการ
แล้วทำไมพิซซ่ามันเหมือนกินแล้วเรามันเหลือแล้วเอามาต่อต่อกัน
ไม่มันทำอย่างนี้มันต้องกินเลยแต่ว่าผมอยากเอามา แล้วนายเล่นแบบไม่มีเสียงอะไรต่างๆนายทำไงแบบนาย ไม่ได้ยินเสียงวอลไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนายใช่
ปิดเสียงเวอร์
ก็คือนายแบบปิดหมดเลยแล้วแบบ พอนายแบบเล่นเกมนายไม่เหงาบ้าง ขนาดฉันยังเหงาเลยฉันยังเปิดเสียงไอ้จิ้งหรีดของสารทั้งใจเลยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
มีหน้าล่ะ แล้วศาลาพักใจมันมีคนเอาแบบมีเอา YouTube ไปแตะไปแปะข้างๆแล้วผมเข้าไปอ่ะหาที่ปิดเสียงจิ้งหรีดไม่ได้เวอร์ชันแบบปิดเสียงจิ้งหรีดไม่ได้โคตรฮาเลย
อ๋อ ต้องกบอ่ะต้องกบปิดได้ไหม
ไม่ได้หมายถึงอันใหม่นะอันที่เขาเป็นแบบมี YouTube ดูหนังได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบดู
ใช่
YouTube ไปแล้วมีเสียงจิ้งหรีดไปโคตรรำคาญเลย
เอ่เฟซน่าจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมที่ยูทูบได้อะ
ได้เข้าได้เดี๋ยวเปิดวาร์ปไปดูเนี่ย
เข้าได้นะ
search ว่าศาลามันจะมี
อ่าให้ดูให้ดูแต่ไม่ไปนะ
ไม่ต้องไปให้รู้เฉยๆว่ามัน
มีคนทำผิดนะครับลืมใส่ไข่เปล่าครับ ไข่เขาน่าจะลืมใส่อะ
เนี่ยศาลาพักใจเวอร์ชันมี
โอ้เหมือน
YouTube
สาราเป๊ะเลยเนี่ย
ใช่มันแค่เอาศาลามาแปะ YouTube เฉยๆแต่ว่า
เออใช่ละ
กราฟิกสวยขึ้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าเมนูนี่คือหายหมดเลยอะ น้ำเนิ้มปิดไม่ได้ตะมุงต้นไม้ปิดไม่ได้
อ๋อเราเปิดกระจกไม่ได้เหรอ
เปิดกระจกได้ แต่ว่าน้ำเอฟเฟกต์อะไรแบบปวดตาชิบหายเลยแบบรวมความน่ารำคาญของผมไว้หมดเลย
อ๋อ
เสียงกบก็ปิดไม่ได้
คือผมไป ดูหน้าจอคุณใช่ไหมคือผมเห็นแล้วว่าทำไม คุณถึงไม่ค่อยไปตรงลานนั้นคือมันสีดำแต่ของผมไม่เห็นเป็นสีดำของผมเห็นเป็นพื้นปกติแต่ของคุณเนี่ยมันเห็นเป็นสีดำไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ปิดน้ำไง เออใน quest มันถ้าเกิดปิดน้ำมันจะเป็นสีดำ
อ้าวของผมไม่เห็นมี
ต้องปิดบน PC
อ๋อผมไม่มีอะไรเลยนะ
ถ้าเป็นอัน
ของผมไม่มีอะไรเลย
standalone ครับ ถ้าเป็นบน PC ไม่เป็นไร
เพราะผมก็ stand alone
เอ้าเหรอ
ผมก็ปิด
ได้ปิโก้ปะ
ผมแค่ปิดหญ้าแล้วก็ ผมแค่ปิดหญ้าแล้วก็เดินไปปกติเลย
อ๋อไม่ได้ปิดน้ำไง
เออ เออทำไมต้องปิดอ่ะ
ต้องปิดน้ำเป็นสีดำ เออน้ำมันทำให้แบบภาพมันขยับเร็วๆเล็กๆแล้วผมลายตาครับมันทำให้ผมมึนหัว
ไม่ต้องปิดอ่ะ อ๋อ
แถมมันกิน frame rate ด้วยอ่ะ เราไม่ชอบเลยทำไมเขาต้องใส่อะไรที่มัน น่ารำคาญอ่ะ แล้วมันก็ไม่สวยด้วยนะ
อืม
เราก็เลยเหลือแต่ของสวยงามเอาไว้แล้วก็ เหมือนเจียเพชรอะครับเอาแต่สิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้น แต่ตอนเนี้ยผมมีปัญหากับโปรแกรม player
อ่าผมรู้ว่าผม
เราขอ กดปิดได้ไหมอะ
ปิดได้ก็ stop
อยากรู้เวอร์ชันว่ามัน ไม่หมายถึงแบบปิดไปเลยจะดูเล็กเวอร์ชันอะก็มียังมีลิงก์อยู่ไหมฝากก๊อปปี้ให้หน่อยสิ
อ่า อ่าใส่ลิงก์อะไรไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ อ๋อนี่เขาห้ามใส่
ของเขาได้700นี่ไงนี่ไงเขา 4K ได้เนี่ย
อ๋อนี่ไง 3.6.1
แต่เราไงวะนี่กดตรงไหนวะ
โอ้ยโทษโทษโทษพอดีเราไปกดปิด
ก็คือกด X ตรงนี้เหรอกด X ตรงนี้เหรอ นี่ปะ
เมื่อกี้เรากดสี่เหลี่ยมนี่สี่เหลี่ยมที่สี่เนี่ยมันคือปุ่มปิด
อ๋อ แล้วเขาใส่เป็น playlist ไว้แล้วเนี่ยแบบเข้ามาปุ๊บก็เปิดให้เลย
อันใหม่อ่ะ playlist ใช้ได้แต่ของผมว่า playlist bug ของผมใส่ playlist ไม่ได้ของผมเวอร์ชัน3 จุดโอ้ยของผมเวอร์ชันแรกๆเลยผมเพิ่งรู้เวอร์ชันแรกสุดคือ3.1แล้ว ผมมาใช้แค่3.1.4 3.1.4นี่คือแค่พอดูได้นะบางทีดูคลิปบางทียังค้างยัง lag อยู่เลย แต่เนี้ยเขาไปตอนนี้ไป
แล้วก็ตบหัวเลย
3.6.7แล้วอ่ะ แต่เราจ่ายตังค์อ่ะ1,000 เยนอ่ะมันเขามีเวอร์ชัน3.6.6ให้เล่น แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีจะเป็น3.6.7ก็เลยงงว่าไอ้3.6.7เนี่ยมันมีอะไรฝังไว้หรือเปล่าเช่นอาจจะแบบกัก feature ไว้มั้ง ก็เลยว่าจะถ้าเราลงแบบเราจะลงแค่3.6.6เหมือนหมอนอะหมอนที่เราซื้อมา1,000 เยนอะ เราลงเท่าที่จำเป็นพอ บางทีใส่เยอะไปแล้วมัน
อืม แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงให้แบบคนไทยเขาอยากจะมา world เราต้องแบบ อัดคลิปหรือทำอะไรที่แบบโปรโมทว่าเออเราก็มี world นะอย่าลืมเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้ แบบ
อืม
ล้าน sub แสน sub ก็จัดเลย
ก็ไปบอกยูทูบเบอร์สักคนหนึ่งศาลาบอกว่าอย่าไปบอกใครนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาแบบนี้แล้ว
ก็คือ ใช่
ผมจะให้ตังค์10,000 บาทเดี๋ยวเขาก็ กระจายไปทั่วเองแหละ ก็วันนั้นนะโชคดีอะมียูทูบเบอร์เข้ามาคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทวิตดาวทวิตเตอร์หรือไงอ่ะเห็นผมเห็นเขามียอด
ถ้าแสน sub
follow ตั้ง40,000อ่ะ จะบ้าตายแล้วเขามานั่งดูอะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วเราก็บ่นบ่นบ่นกัน
นะครับ นั่งนั่งเล่น VR เหรอ
ไม่วันนั้นเราเล่นคือ map ยังวันเมื่อก่อนก่อนที่จะเปิดสัก2 วันน่ะคือแบบผมก็ไปชวนเพื่อนที่ศาลามาคุยอะไรกันใช่ไหมบอกเนี่ยผมทำ map อยู่มันไม่ขึ้น public สักทีอยากให้มันขึ้น public อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาชวนกันเข้ามาเสร็จปั๊บก็ อยู่กันไป10 กว่าคนแล้วมันวุ่นวายกันมากเลยอ่ะ อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย4,000 sub มั่ง2,000 sub บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
มีแบบทำอาหารไหมมีแบบ world แบบอยากได้แบบ world แบบสารพัดอะแบบว่าสามารถทำอาหารได้ด้วยแบบคนที่อยากฝึกทำอาหาร เนี่ยดูดิผมยังให้เขามาทำเลย <laughs> ผมนั่งดูเนี่ย
เหมือนพวกเรามานั่งบ่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ให้เขารำคาญแล้วเขาก็นั่งมาอ่าน <laughs> แก้เครียด
เธอเธอเธออย่างนี้เว้ยเธอแบบเธอต้องเอาก้อนสองก้อนมาผสมกันเว้ย เก็ตปะแบบเอาก้อน ก้อนอันเนี้ยก้อนเนี้ยแบบก้อนแบบเนี้ยเอาอีกอันหนึ่งมาผสมกันเปล่า
ทำไงดีอะเราเห็นเขาเป็นก้อนเหมือนกันอะ
ได้เลย
คือเป็นโพลีกอนเลยตอนเนี้ย มัน
เป็นพอลิกอนแบบว่าเป็นตัวผู้หญิงก็จริงแต่ว่ามองใกล้ๆมันจะแบบแตกๆหน่อย
มัน ใช่ เหมือนแบบ
ใช่
เธอความละเอียดสูงมาก ดูละเอียดไปหมดเลย <laughs> มีภาษาไทยเอ้ยภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คุณอ่านเป็นอังกฤษแล้วก็เป็นอันสุดท้ายอะอันที่เป็นซีอะว่าวิธีการทำมันต้องทำไง เพราะเหลืออันสุดท้ายแล้วก็คืออันซีอะ
เราไม่กล้าแตะเลยอ่ะ ขอโทษด้วยนะ
ไม่แต่ได้หมายถึงแตะได้
เรากลัวมัน tracking นิ้วเราแล้วนิ้วเรามันชอบลวนอ่ะ
แต่ตอนที่คุณอัดคลิปอะผมไปเห็นบ้านคุณแล้วนะคุณนั่งเก้าอี้แล้วคุณก็เล่น VR สินะ
อ๋อมันมีฉากหลุดด้วยเหรอ ผมรู้สึกผมหลุดหลายอย่างมากเบอร์โทรศัพท์หลุดอีเมล
เออมันเป็นแบบ มันเป็น มันเป็นกระทั่งแบบโต๊ะหน้าคอมคุณมีอะไรบ้างเลยอะแบบผม <laughs> มันเป็นอย่างนั้นอะ
ฮะ อ๋อตอนผมเข้าเมนู
โต๊ะบ้านคุณมีอะไรบ้าง
อืม
ใช่ แล้วเวลาคุณแบบอยากจะปิดคลิปหรือจบคลิปนี่คุณปิดเครื่อง <laughs> ปิดเครื่อง
ใช่
VR ทิ้งเลย ผมนั่งดูจนจบนะ
ก็เนี่ยล่าสุดเนี่ยพอเปิดขึ้นมามันเลยขอร้องว่ากรุณาปิดอย่างปกติแล้วขออนุญาตอัปเดตระบบตามปกติ ก็คือเราเล่นปิดอย่างนั้นจนแบบมันไม่เคยอัปเดตระบบเลยเพิ่งรู้
อ๋อ
มิน่ามันรวน มันลื่นเยอะเลย
อืม กลัว กลัวว่ามันเหมือนโน้ตบุ๊กเปล่าที่ว่าคนปกติต้องกดแบบ shutdown แบบ ในคอมแต่ว่าเราอ่ะไปกดค้างอย่างเงี้ยแล้วแบบทำให้เครื่องคอมมันอยากจะพังให้ได้
เป็นไปได้
เอาละปิดดีๆปิดดีๆเลย
หืม ทำไม <laughs> ทำไมวางอย่างนั้นนะ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือแป้ง
มันคือแป้งใช่ไหม
ทำไมแป้งอันนี้มันใหญ่วะ
โอเคเข้าใจมันคือแป้ง
อ่ะเนี่ย นี่ดิคนละสีด้วยคนละสีด้วย อะไรปวดหัว
อยากได้ตัว player ใหม่ๆมันรองรับ 4K อ่ะ
อืมอันนี้ก็ 4K นะ เนี่ยปรับได้เป็น 4K ไม่เป็นไรก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้
อ้าวลืมปิดไมค์ เออ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
น้องมีโมจะมาเล่นด้วยกันไหมครับ พอดีเขาทำอาหารกันอยู่
แล้ว ทำเสร็จแล้ว <laughs> ทำเสร็จแล้ว
ฮะ
ทำเสร็จแล้วหมายถึงเขาทำอันสุดท้ายไม่ได้อะ
อ๋อรออยู่เหรอ อ๋อทำสุดท้ายไม่ได้เหรอ
ทำสุดท้ายไม่ได้
พอดี
มันเป็นแบบมัน เขาเรียกว่าไงนะเออขนมปัง อะโวคาโดมั้ง ขนมปัง เมลอนเออขนมปังเมลอนใช่
พี่ไม่เห็นบิลลอสว่ะ พี่ไม่เห็นบิลลอส on อ่ะ ไม่ได้ on เหรอ อ๋อโอเคงั้นพี่ออกดิสนะ อืม
ถ้าสมมติว่าบอกว่าคนเนี้ยเขาเป็น AI เนี่ยเชื่อไหม
งานนะ แต่
ทำไมอะสมมติว่า AI ใส่ VR ได้อะ
ถ้าเขาเป็น AI จริงเราคงลวนลามเขาจนแบบ ลุกไม่ขึ้นเลยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปิดแว่นแป๊บนะครับจะไปเข้า
<laughs> ขอโทษ
PC แทนอ๋อได้ครับ
อ๋อแสดงว่าเขาเป็นคนใช่ไหมเนี่ย
อืม
ถ้าได้คำตอบแบบนี้
ใช่ เอาเป็นคน อะไรสีอะไร
<laughs> เอออย่าชี้เขาอย่าชี้เขาอย่า report เขา
โอเคขอถ่ายรูปแป๊บ
เขาหนีไปเลยอะเขากลัว วันหลังเราต้องคิดคำตอบให้ดีกว่านี้ มันดูน่ากินจนเราหิวเลยอะ <sighs>
ตั้งกล้องเสร็จแล้ว
เออ
เรือก็โอ้ย
เราไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนเล่น full body แต่เขาไม่เปิดไมค์พูดอะ คือ
เอ่อ
มันมีปัญหาเรื่องไมค์เหรอ
นั่นสิครับ น่าจะไม่สนิทหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะอยากคุยแค่เฉพาะเพื่อนเขาอะ
อืม
ผมเห็นฟูบดี้นอนนะ ตอนนี้หัวคุณบังกล้องผมอยู่
<laughs> ขอโทษ
โอเค
เพิ่งเห็นว่ามีรูกล้องอยู่ตรงนั้น
โอเค ถ่ายด้วยก็ได้ รู้ไหมว่าผมจะทำให้ยอด sub คุณถึง1,000 sub ให้ได้
โอ้โห
ตอนนี้ขาดอีก150 sub ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ผมโปรโมทอยู่ <laughs> ผมโปรโมทช่องคุณอยู่ หันมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อยมาทางนี้มาตรงนี้เลยก็ได้เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นป้ายไง
ทำไมต้องชูสองนิ้วเหมือนถ่ายรูป
เออผมไม่ได้โอเคแล้ว โอเค
อันนี้คือทำอะไรอะงง
อืม ขยับมาหน่อย ก็ถ่ายรูปไง <laughs> ก็ถ่ายรูปของจริงไง ก็ผมตั้งกล้องนั้น
อืม
โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาหน่อยครับ โอเคพร้อม
ทำไมรู้สึกเหมือนมีมันนั้นเลย
สามสอง
เราต้องตามมองกล้องด้วยไหมเนี่ย
อืมได้หมดยังไงก็ได้ อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้เหรอ
อืม
อ่ะได้
เหมือนมีมไง แต่ทำไมศอกเราแปลกๆวะ
โอเค เดี๋ยวส่งให้ทางDiscord
อ๋อขอบคุณครับ เอ๊ะเรามี Discord กันแล้วเหรอ มีแต่ IG ไหม
ผมเคยทักไป คุณไม่ได้ add IG ผมมา
อ๋อจริงเหรอ
จริงก็ไม่เห็นมีใคร follow มาเลยมีแต่ดาราของโปมันทักทายว่าคุณต้องการฟอเสี่ยวหรืออะไรสักอย่างไหมแบบว่า มันทักแบบสองคนแล้วแบบมันติดตามแล้วมันก็ทักมาเลยอะ